มาจำนำเหรอคะน้อง
ของที่สั่งไว้แจกพนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาครับ
ดีมาก
สวัสดีค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอ่อน้องได้ข่าวว่าที่นี่สินค้าของแท้ทุกชิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณลูกค้า
ของแท้ทุกชิ้นเลยครับคุณลูกค้าครับ
สนใจสินค้าชิ้นไหนคะ
ขอดูชิ้นนี้หน่อย
กำไรนะคะ
กำไรค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับเรียน
สวัสดีครับ สวัส
ะ
เชิญครับ
ดีครับ อืม
สนใจเป็นชิ้นไหนดีคะ
เดี๋ยวผมขอแหวนเพชรพาร์คนั้นนาฬิกาหมดนี่เลย เดี๋ยวพี่ไปรอห้องรับรองด้านในนะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีครับผม
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่ค่
เชิญค่
ครับเรียนเชิญครั
ะ
ะ
บ
เออน้องคะที่นี่รับจำนำแหวนเพชรไหมคะ
รับค่ะ
รับครับผม
แล้วแหวนพลอยอะคะ
รับเหมือนกันค่ะ
รับเหมือนกันครับผม
เออแล้วถ้าเป็นพวกสินค้าไอทีเครื่องมือช่างรับไหมคะ
รับค่ะ
รับครับ
แล้วพระรับไหมคะ
รับเป็นเลี่ยมทองคำค่ะ
อ๋อที่นี่รับหลากหลายเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะที่นี่รับทรัพย์หลากหลายประเภทเลยค่ะ
ครับผม
มาจำนำเหรอคะน้อง ดูเดือดร้อนนะคะ ดูเดือดร้อนนะคะ
อ้าว สวัสดีครับท่านประธาน ของที่สั่งไว้แจกพนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาครับ
ดูเดือดร้อนนะคะ เออ น้องคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรบ้างคะ
อ๋อครับทางเรามีโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่นะครับผมลด สิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะเครื่องประดับเพชรพลอยนะครับผมและเรายังมีการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่เดือนด้วยนะครับ
โอ้ ดีเลย ดีเลย ดีแบบดีเลย
ใช่แล้วครับ สาขาของเรามีโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่ และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมาย โรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ สาขาประเสริฐมนูกิจ สอง เราเป็นสาขาน้องใหม่ เปิดเป็นสาขาที่ แปดสิบห้า แล้วนะครับ โรงรับจำนำรูปแบบใหม่ สถานที่สะอาด โปร่ง โล่งสบาย เคาน์เตอร์บริการเยอะ ไม่ต้องรอคิวนาน มีห้องรับรองสำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ปลอดภัย มาตรฐานการเก็บทรัพย์ระดับสากล ที่จอดรถเยอะ และที่นี่เรายังรับฝากทรัพย์หลากหลายประเภทมากที่สุดในประเทศไทย ให้เงินต้นที่สูง ดอกเบี้ยถูกด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีทรัพย์หลุดจำนำของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าได้เลือกสรรมากมาย นอกจากนี้เรายังมีแอปพลิเคชันสำหรับส่งดอกเบี้ยออนไลน์ และเพิ่มผ่อน ผ่านทางแอป Easy Smart ไม่ต้องเดินทางมาสาขาให้ยุ่งยากอีกต่อไป สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเดินทางมาโรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ สาขาประเสริฐมนูกิจ สอง ของเรา สาขาของเราตั้งอยู่ที่ถนนประเสริฐมนูกิจ ติดกับโรงเรียนเลิศล่า เปิดบริการทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ไม่หยุดพักเที่ยงนะครับ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
อีซี่มันนี่ เงินง่ายได้ชัวร์